พ่อห้าแกะขนมปังนะ
ห้า ห้าพันกับไปสองหรือว่าสามตัว
ยังหลุดออกมา คอมัน
โน่นโยนให้ปลาเยอะแยะเลยปลาเยอะแยะเลยนะ
ไปดวงตัวเล็ก
ฮะ
โอ้หนูเจอหนูเห็นแล้ว
จับกลมๆแล้วโยนไปไกล
บวชวันไหน
กินให้ตัวไหนอ่ะ
วันที่หนึ่งไหนอู้ไม่ถูก
ตัวไหนก็ได้
อืมตัวนี้ก็ได้
อืม
นี่
ที่หนึ่งกรกฎา
มากินได้แล้ว
แกแกไปไหมล่ะ
อืมเอาไปแล้ว
เอ้ยวัม
เดี๋ยวมันบวชเนี่ยที่หนึ่ง
วั ม ตะวัม
เดือนหนาลงอยู่นี่ อันนี้มันพฤษภา เลยใช่ เออเมื่อเดือนหนานู่นเออเดือนหนามิถุนา
เอ้ยพ่อ
โยนให้ปลาโน่น
กรกฎาเอออีเตรียมเนี่ย
หนูให้นกกวาดนกมัน
นกมันกินเยอะแล้วมันอ้วนแล้ว
เออนั่นแหละแล้ว
หมายถึง
ไปไปก็ยี่สิบไปด้วยหรอกเอาไปไปก็
ปลาให้กินเนื้อกว่านี้
เดี๋ยว
อืม
มีตอดแล้วก็กินกับเป็นขนมปังชิ้นใหญ่ไง
ดูก่อน
โอ้ขนมปังชิ้นใหญ่
อืม แกไม่ได้ยุดนี่วะเนี่ย
พ่อ พ่อปล่อยหนูปล่อย
เนี่ยแกน่ะรู้ได้เงินหลายหรอวะ
ปล่อยมันกลัว
ทำงานทุกวัน